ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ พบกันอีกแล้วแต่วันนี้มา แก้เหงาครับ มาตกปลาช่อนนะฮะ น้ำมันเยอะๆก็ลองดูครับไม่ได้ออกหมายนะครับตอนนี้ หมายน้ำเน่าวันนี้ก็มาตีตามคลองครับปลาช่อนเผื่อฟุกๆจะได้ตัวนะ ลองดูครับผม ไม่ได้ตกสนานเลยปลาช่อน <laughs> วันนี้ก็มาลองครับ เคาะสนิมฮะเคาะสนิม ไม่ได้ออกไปไหนครับวันนี้ก็ ว่างๆก็ ลองดูครับ จะมีตัวกัดไหม <laughs> วันนี้ เพราะว่าคนตกกันเยอะมากเลยนะครับช่วงนี้ แต่ก็ต้องลองดูฮะ เผื่อฟุกครับเผื่อฟุกวันนี้ ไม่มีตัวไม่มีตัว กัดแล้วครับกัดแล้วครับ ตามมากัดเลย โอ้โห แหลมเลยตัวนี้ <coughs> กัดไม่รู้ตัวเลยฮะ โอ้ไซส์สวยด้วย มาแล้วครับตัวแรกครับสำหรับวันนี้นะ <coughs> อยู่เลยครับตัวนี้ มาแล้วตัวแรก <laughs> ไซส์กำลังเหมาะเลยนะฮะตัวนี้ สวยๆเลยครับตัวนี้ กอดแล้วกอดแล้ว กัดทะแรงเลยแต่ตัวไม่โตครับ กัดแรงเลยฮะตัวนี้ แต่ไม่ใหญ่เท่าไหร่